ครับสวัสดีครับผมเซลเอกนะครับจากคูโบต้าเจริญชัยสาขาวารินชำราบนะครับรถที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นแท็กเตอร์นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวใหม่ Special นะครับพร้อมรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับมาใหม่พร้อมกล่องเครื่องมือนะครับอเนกประสงค์สามารถชาร์จแบตได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับที่ไปไปพร้อมตัวรถนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถแท็กเตอร์พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับหลักๆในการทำนานะครับก็จะไปด้วยก็คือตัวรถนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นที่หนึ่งก็คือใบมีดดินหน้านะครับตัวนี้ นะครับจะไปพร้อมตัวรถนะครับในส่วนของผานไถนะครับนี่ครับเป็นผานไถที่มาพร้อมกับ เป็นผานไถรุ่นใหม่นะครับแต่สุด ตัวนี้ก็คือเป็นแบบยกได้นะครับก็คือปรับได้ แบบห้าผานก็ได้นะครับหรือปรับเป็นแบบหกผานก็ได้นะครับหรือบางคนชอบเป็นแบบมีป้องด้านด้านกลางเนี่ยก็ยังมีให้เลือกอยู่นะครับสามารถใช้ได้แล้วก็ในส่วน จอบหมุนนะครับก็คือโรตารี่ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้นหลักนะครับที่ลูกค้า เลือกได้นะครับแต่